ก่อนที่จะได้ดูเกมกันแข่งขันกันพี่ปื้ม
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราพูดถึงวอลเลย์บอลไทยลีกกันก่อน
มีข่าวใหญ่
มีข่าวใหญ่เข้ามาใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่แหละใหญ่อยู่
นะฮะเราพูดเองคงไม่ได้เรื่องของไทยแลนด์ลีกนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้แขกรับเชิญสุดพิเศษที่เรานินทาเขาทุกสัปดาห์แล้วเขาก็จะเข้ามาปั่นป่วนทุกสัปดาห์ ในการไลฟ์ของเรา
พี่แตงไทย
แตงโม
ของแกด้วย
แตงโมเดี๋ยวเชิญเขาเข้ามาก่อน
เชิญ
นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะเห็นหน้าที่เขาตามโต๊ะสมาคมย่อไปนั่งแทนนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
ไปต่อ
เข้าใจ
ครับ
วันนี้เราเชิญเขามาคุยเรื่องของไทยแลนด์ลีกหน่อย
ครับครับ
นะฮะ ขอดื่มน้ำแป๊บนึง
ครับได้ครับ
ตอนนี้เนี่ยไทยแลนด์ลีกมีอะไรคืบหน้าแล้วฮะจากสิ่งที่เราแฟนๆจะต้องทราบเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ก็ตอนนี้หลายๆทีมส่งรายชื่อมาแล้วทั้ง 16 สโมสรนะฮะก็
ครับผม ส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ
ตรวจสอบนี่
คุณสมบัติ
ครับผม
ว่าครบถ้วนหรือเปล่านะ
ยังไงบ้างครับมีอะไรบ้างครับที่คุณสมบัติที่ถูกต้อง
ก็มีตำแหน่งอะไรเงี้ยถูกหรือเปล่าตำแหน่งหัวเสาและพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฮะก็กำลังตรวจสัญญากัน
ครับผม อ๋อแล้วก็ต้องดูว่าชื่อซ้ำกันหรือเปล่าแต่ละสโมสร
ใช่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 
อันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ทางฝ่ายจัดก็จะเปิดให้สโมสรเนี่ยช่วยๆกันดูแล้วก็สามารถยื่นแก้ไขได้ ภายในวันที่ 28พอ28ปุ๊บ29แล้วก็จะประกาศ
ครับผม ประกาศ 29
รายชื่อ ใช่29พฤศจิกายน
ครับคุณบอกได้ไหมมีใครเซอร์ไพรส์ไหมฮะ คุณเห็นทุกทีมแล้วใช่ไหม
ก็ เห็
เห็นหมดแล้วนะ
น ข่าวลงข่าวลืออะไรหลายๆอย่างก็อาจจะมี หักมุม
หักมุม เขาลืออะไรฮะ
หลายๆอย่าง
อ๋อหลายๆอย่างนะเอาแบบไหนอะแบบไหนอะ
ครับ มีเอ๊ะและกระแสว่าคนนู้นไปอยู่ทีมนี้คนนี้ไปอยู่ทีมนู้นอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะเขาเป็นคนพูดเองนะ
เรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน
ที่ผมจัดกับพี่ออกมาทุกสัปดาห์กับพี่แตงโมเรามีถามแบบนักวอลเลย์บอลที่เคยอยู่โคราชดังๆเลยเป็นตัวเซ็ต
ครับ อ๋อ ไข่นอก
ผมไม่เกี่ยวนะ
อันนี้หักมุมไหม
ผมไม่เกี่ยวนะอ่ะโอเคคุณ
อ๋อ
ผมไม่ได้บอกชื่อนะ
พี่เอบุษบัน
เขาเล่นลิเบโร่ไปใช่เหรอ
อ๋อเหรอครับ ไม่รู้ครับไม่รู้
อันนี้เป็นความลับอยู่แต่
ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ
ไม่
อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ
ผมอยากรู้เพราะว่า มีชื่อเล่นไหม
เอาอย่า
ฤดูกาลหน้า
มันก็ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เอา
อ้าว
ไม่ทีมอยากรู้เพราะว่ามีชื่อเล่น
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
อ่านยังไม่ถึง
อันนี้ดิ
ต้องเปิดหน้าแรกอยู่
ครับผม
ยังเป็นทีมชายอยู่
นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะตรวจสอบประกาศ29นะ
จ้ะ
ทุกทีมเลยทั้ง16 สโมสรนะฮะแต่มีต่างชาติเยอะไหมฮะปีนี้
จ้ะ ก็ 3-4 คน
3-4 คนนะ
รวมชายหญิงนะ
แต่ก็โอเคเพราะว่ามีโควิดเราเข้าใจได้
ครับ
เรื่องตัวนักกีฬาต่างชาติมันก็ลำบากหน่อยในการเดินทางเข้ามานะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะไทยลีก
ครับ ก็
นอกจาก
ที่เพิ่งลงข่าวกันเนาะ
ครับผม
ถ่ายทอดสด
เรื่องนี้ต้องพูดนะ
เรื่องของการถ่ายทอดสดโอเค
ก็ปีนี้เราถ่ายกันเอง
ครับผม
นะครับก็ติดตามได้ทาง TVA Channel ที่เรารู้จักกัน
ถ่ายกันเองนี่คือทีมงานที่เข้าไปถ่ายวอลเลย์บอลเด็ก ก่อนหน้านี้
ทีมงานของสมาคมนะฮะก็จะมีหลายชุด
ของสมาคม แต่ไม่ใช่ชุดเดียวกับที่ถ่าย
อ๋อไม่ใช่ชุดกับ Academy ฮะก็
อะคาเดมี่ลีก เป็นคนละชุดกัน
จะมีกล้องเยอะขึ้น
ครับผม
นะฮะมุมกล้องเห็นหลายท่านคอมเมนต์กังวลว่ากล้องจะ
โอ้
กล้องเดียวหรือเปล่า
อยู่ดาวอังคารไหม
หรือมุม ตอนนี้ก็คือเพิ่มกล้องฮะ
เพิ่มจำนวนกล้อง
จะมีการเพิ่มกล้องแล้วก็
ประมาณกี่ตัวฮะ
น่าจะ6 ตัว
6 ตัวอุ้ยเยอะนะ
เยอะเยอะ
มี slow ไหมฮะ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวโอเคอ่ะ
แล้วก็จะมีอะไรนะ คอมเมนต์ทุกท่านนะฮะเราเห็นนะครับก็เราจะพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่าอะไรนะเรื่องสกอร์
ครับผม สกอร์ด้วย
เรื่องภาพคมชัดอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวกำลังปรับปรุงกันอยู่
แต่เอาเป็นว่าก็จะเพิ่มจำนวนกล้องเข้ามาในการถ่ายทอดสด
เพิ่มจำนวนกล้องเข้ามา slow เดี๋ยวดูก่อน
แล้วก็ถ่ายทุกคู่อยู่แล้ว
ถ่ายทุกคู่ครับ
ไทยแลนด์ลีก
กำลังดูอยู่ว่าน่าจะถ่ายทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ครับ
เอาเป็นว่ามีให้ดูทุกคู่แน่นอน
มีให้ดูทุกคู่ครับแล้วก็อาจจะแถมหนึ่งคู่ทางฟรีทีวี
ครับผม
ในวันอาทิตย์ ช่วงประมาณบ่ายสาม
วันอาทิตย์ ครับผม
นะฮะทาง NBT นะครับ
ครับ
ซึ่งคู่ไหนเดี๋ยวต้องให้ทางNBT เป็นเลือกก่อน
อ๋อเขาเลือกด้วยให้เขามีสิทธิ์เลือกด้วยใช่ไหม
ครับครับครับก็ต้อง
ไม่ใช่ว่าเราไปเสนอให้เขาว่าต้องถ่ายคู่นี้หรือยังไงหรือแล้วแต่
ก็ เดี๋ยวต้องคุยกัน
เอาต้องคุยกันโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าบ่าย
ครับ
3 โมง
บ่าย 3 โมง
อาจจะได้ออก PTV หนึ่งคู่
หนึ่งคู่ณตอนนี้แต่ว่าอาจจะมีในรถ
ครับผม
ถ้ากระแสดีอาจจะเพิ่มมาเป็นวันเสาร์
เป็นสัปดาห์ละคู่ครึ่ง
ถ่ายทำไมครับ
ถ่ายแบบ2 เซตก็จบอะไรเงี้ย
อ๋อให้ลุ้นให้เดาต่อ
เวลาไม่พออะไรเงี้ย
ครับ
มีสาระไหมเนี่ย
สาระครับ
อันนี้ของจริงของจริง
จริง
ไม่แล้วก็เดี๋ยวโปรแกรมออกวันไหนฮะ
29เหมือนกัน
29เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องให้ทางNBT ด้วยแล้วก็อะไรหลายๆฝ่ายเขาดูกัน
ครับผม แสดงว่าโปรแกรมที่วางมาตอนแรกอาจจะมีโอกาสที่จะสลับได้ใช่ไหม
ณตอนนี้ก็คือจะไม่สลับวัน
อาจจะไม่สลับวัน
แต่สลับเวลา
โอเค
ครับ
ได้ครับผม
มีคำถามอะไรไหม มีคอมเมนต์
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะไม่เอาคุณมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
ก็
ให้พี่พูดก่อนให้พี่พูดจบก่อน
รายชื่อ ตาราง
ครับผม
การถ่ายทอด
ครับผม
มีเรื่องอะไร
29รู้หมด
รู้หมด
วันนี้29
ใช่
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ที่
25 4 วัน
อีก 4 วันนะฮะ
โอ้ยไม่กี่วันแล้ว
ไม่ได้หลับไม่นอนเลยทีเดียว
เพราะงาน
อ๋อ
ต้องไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะ
ตายแล้วนะ
นะฮะอ่ะแล้วมีคอมเมนต์ไหมพี่ปื้มมีคอมเมนต์ไหม
มี
มีถามไหม
เอาเรื่องนี้นะเอาเรื่องนี้นะเอาเรื่องไทยลีก
เอาเรื่องไทยลีกกัน
มีเสียงสะดุดนิดนึง
อ๋อ
ไม่น่ามีแล้ว เมื่อกี้สนุกนี่หน่อยโอเคไม่มีแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วก็ทำไมช่องพีทีวีไม่ถ่ายทอดสด
ก็นี่ไง
ถ่ายฮะถ่ายวันอาทิตย์
ถ่ายแค่คู่เดียว
ณตอนนี้มีโอกาสเพิ่ม เพิ่มวันเพิ่มเวลา
อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะดูเยอะ
ต้องดูกันเยอะๆหน่อย
ครับผม
ดูเยอะก็อาจจะถ่าย
ใช่
ไม่แล้วคู่ที่ออก PTV จะออก YouTube ด้วยไหมฮะคู่ขนานไหมฮะ
เดี๋ยวต้องคุยเรื่องนี้ก่อนยังไม่ได้คุยรายละเอียดนะ
โอเค ครับผม
ครับ
แต่คือเบื้องต้นได้ดูทุกคู่
เพราะว่า ถ้าออกของเขาก็ควรจะให้สิทธิ์เขาในการรับชมใช่ไหมคนมันจะได้ไม่แย่งเรตติ้ง
ใช่ใช่ อาจ จะรับสัญญาณมาจากช่อง 11เลยเดี๋ยวดูก่อน
ครับผม
ครับ
เขาไม่ซื้อไงอะไรเงี้ยน่าจะวิจารณ์เกี่ยวกับการซื้อตัวที่
อ๋อ
อ๋อ
ผมเผลอพูดไปเมื่อกี้
โอเค
ผมเผลอพูดนะ
อ๋อ
บอกแล้วผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้
โสภิตทุยเวียงหรือเปล่าครับนักกีฬาคนนั้น หรือเอบุษบัน
เก่าแล้วครับผมเก่าแล้วนะฮะ
อ๋อเก่าแล้วไป
มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆวอลเล่สักหน่อย
ก็อยากให้มาชม
เริ่มเจอพี่อ๋องเดิน
เอาสนาม
อ๋อสนามตอนนี้ก็ชัดแล้วนะฮะ3สนาม
ครับผม
3สัปดาห์แรกจะเป็นสนามนิมิตบุตร
ครับผม
ข้างเดอะมอลล์ข้างบางบัวทองเลยนะฮะขอโทษครับ
เดี๋ยวมองไง
ติดเดอะมอลล์
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
ครับผม
แล้วก็4สัปดาห์ต่อไป
ครับผม
ก็จะเป็น เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานฮะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่
เขาเปลี่ยนชื่อ
ใช่ใช่ต้องเรียก
มอไลฟ์สโตร์
เรียกให้ถูกไลฟ์สโตร์งามวงวาน4สัปดาห์แล้วก็ปิด leg 1แล้วก็เริ่ม leg 2ประมาณเดือนกุมภาเนาะ ก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิกลับมาบางกะปิ2 สัปดาห์
บางกะปิ ครับผม
แล้วจากนั้นก็กลับไปนิมิตบุตรอีก3สัปดาห์
ครับผม
รวม leg 2ก็5สัปดาห์ครบ
แล้ว
จากนั้น
รอบชิง
รอบ Final Four หรือรอบชิง
ครับผม
ไปที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานอีก2สัปดาห์
เพราะฉะนั้นปีนี้อยู่ที่กรุงเทพหมดเลยทั้งสาม
ใช่ใช่ ใช่
ทั้งมีสามสนามอยู่
ใช่ครับ3 สนาม
กรุงเทพหมดโอเค
ครับแข่งน่าจะเริ่มตอนนี้กำลังดูเวลาอยู่น่าจะเริ่ม9โมงเหมือนเดิม
นะฮะ 9 โมง
9โมงเที่ยงบ่าย3แล้วก็ 6โมงเย็น
คุณผู้ชมชอบไหมฮะ9 โมงคือมันไม่ถามคุณผู้ชมดูเพราะว่าอย่างปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องเวลาไงแข่ง9
ก็
โมงก็บอกเช้าไปแข่งเที่ยงคู่สุดท้ายก็ดึกไป
ครับ ครับ
เอาประมาณไหน
ก็ณตอนนี้ยังเป็น9โมงก่อน
ยัง9 โมงนะเพราะตอนแรกผมจะเป็น10:30ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เรื่องของเวลาจะ
เรื่องเวลาถ่ายทอด
มันไม่พอดี
ใช่ใช่
ครับผม
คือถ้าเราถ่ายกันเองทั้งหมดก็เรากำหนดเวลาอะไรก็ได้แต่นี่จะนะครับ
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะมีคนถามเข้ามาช่อง NBT นะวันอาทิตย์
NBT ครับ
สัปดาห์ละ1คู่
นะครับ
ครับผม
หรือช่อง11เดิม
ครับนะฮะแล้วก็ทุกคู่ไทย TVA Channel ถ่ายทอดสด
บางท่านไม่รู้จัก NBT กดยังไงฮะ
ไม่รู้เหมือนกันมันต้องมีสิมันต้องมีทุกบ้านสิ
มีฮะฟรีทีวีนะครับมีทุกบ้านไม่ต้องใช้กล่องไม่ต้องอะไรนะฮะเป็นฟรีทีวีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะครับผม
ประมาณนี้
ครับ
ครับติดตามมาได้แล้วก็ฝากทีมงานคนภาคของเราด้วยน้องโบ
น้องโบ ศิษย์เก่า
เป็นตัวหลัก
ศิษย์เก่า
ศิษย์เก่า SFM
SMM
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดพี่โบเขาพากไม่ไหวก็จ้างพี่อ๋องเขาพากได้
ได้ครับได้
เพราะว่าราคาผมแพงนะ
เขาคิดเป็นวินาที ที่มันมือถือเลย
ข้อหนึ่ง ถ้าภาคคู่ละ 2,500 เนี่ยผมไม่รับผมรับคู่ละ 20,000 ถ้าจะจ้างก็ต้องจ้างอ่ะ
ในคุณบอกผมคิดเป็นวินาที วินาทีละ500
ได้500ก็ได้
ได้ผมจะเรียนท่านเลขาครับ
นี่คือถ้าจบวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนี่คือ
ครับผม
ซื้อบ้าน
สร้างบ้าน
คู่ละ 25,000 ผมรับเลยผมบอกเลย
ได้
rate ผม
US ดอลลาร์
ครับผม
โอเค
rate ผมแค่นี้ถ้าจ้างไหวก็จ้างนะฮะ
ครับ มีคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมครับอยาก
ไม่ค่อยมีเรื่อง
ไม่มีแล้วครับ
ไทยลีก
อะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะถามลูกเด็กแต่นักผู้เล่นมากกว่า
อ๋อคุณเล่นครับรอลุ้นครับ 29นี้
โอเค นะ มีอะไรไหมฮะพี่ปุ้มมีอะไรไหมฮะ
จะอ่านข้อความไหม
ได้ตอบข้อความนิดนึง
ผมไม่มีอะไรหรอกขอบคุณแตงโมแล้วอ่านข้อความบอกเขาไปนี้สนุกแน่นะครับ
ครับผม
เคยบอกว่าถามได้หลายทอดมา
ครับ
ครับ
ก็บอกไปหมด
อ๋อพูดถึงเรื่องเปิดตัววันอาทิตย์เนี่ยเท่าที่ผมทราบข่าวนะมีไดมอนด์ฟู้ดเปิดตัว
ครับ
ไดมอนด์ฟู้ดวันอาทิตย์ที่30นี่เอ้ยไม่ใช่วันที่ 29 ส่วนไทยแลนด์ลีกแถลงข่าวด้วยนะใช่ไหม
ครับ 29 29 ก็ใช่ลืมพูดถึงแถลงข่าว
โอ้ยลืมเรื่องแถลงข่าวได้ไง
เดี๋ยวเรามีแถลงข่าวที่30วันจันทร์
ที่กกท
ที่กกทชั้น24เวลา 11 นาฬิกา
ครับผม
นะครับก็วันนั้นจะมี นักกีฬา ตัวแทนทุกสโมสร
ทุกสโมสรมาร่วมงาน
สอง แล้วก็มาลุ้นกันดูว่าเอ๊ะ บางคนจะอยู่สโมสรไหนอาจจะโชว์ตัววันนั้นหรือเปล่า
ไม่29เขาประกาศแล้วเขาดูก่อนอยู่แล้วเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ขอโทษขอโทษ ผมลืม
29 เขาประกาศชื่ออยู่แล้วโอเค
แล้วคือแค่ไปโชว์ตัวเฉยๆรู้
เฮ้ยเขาอาจจะซ่อนไว้ครับใส่ฟอนต์เล็กๆไว้
อ๋อ
ว้า
อาจจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่น้องผมว่า
ครับผม
ก็เลยที่น้องคนถามมาพอดีเลยมีงานเปิดตัวต่อฤดูกาลไหมมี
มี
นี่ครับวันที่ 30ที่กกทชั้น24
วันที่ 30
ครับผม
ครับ
แล้วก็
แต่ละสโมสรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะไม่รู้จะเปิดตัวหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับแต่
แต่อาจจะเปิดก่อนแข่งอ่ะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ที่แจ้งมามีไดมอนด์ฟู้ดทีมหนึ่งที่เปิด
ใช่ใช่อย่างเมื่อวานทางปริ้นก็เปิดนะ
อันนั้นเปิดกับโรงเรียน
อ๋อเปิดกับโรงเรียน
ครับผมยังไม่ได้เปิดแข่งไทยลีกครับ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
มีอะไรไหมฮะ
ไปที่นนท์ขอบคุณ OBC ที่เหลือ
ต้องขอบคุณ NBT นะฮะขอบคุณ NBT ด้วย
ขอบคุณครับ
นะ
ไม่ได้ขอบคุณสมาคมด้วย
ก็ช่วยเขาช่วยถ่ายเขาช่วยถ่าย
เขาใจดีให้ออกช่องไง
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกไม่แน่ฮะเราอาจจะทำเหมือนฟุตบอลก็ได้ จะหาหลายๆช่อง
ส่งไปช่องโน้นช่องนี้เอาดู
ใช่
ขนาดนั้นนะฮะ
ใช่
ไปไกลมาก
ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่คนดูถ้าคนมาสนามเยอะมีคนดูทีวีเยอะแล้วก็ นั่นแหละ
แต่เรื่องคนดูเนี่ยคือเข้าสนามได้แล้วใช่ไหมฮะ
เรตติ้ง เข้าสนามได้ตอนนี้ตามประกาศก็คือได้ประมาณ
จำกัดไหมฮะ ครับ
30% ของอย่างเช่นฮอลล์นี้ความจุ
50% โอเค
ประมาณ 2,000 2,000 3,000 ก็เข้าได้ประมาณ
600
900 600ประมาณ
ประมาณนั้นนะ
ครับก็ยังมีมาตรการอยู่
ครับผม
ก็เดี๋ยวนักกีฬาก็ต้องมีการตรวจโควิด
โดนโควิดด้วย
ก่อนแข่งขันเหมือนกันเดี๋ยววันที่9เนี่ย 9 10
1 สัปดาห์
ใช่ใช่
ครับผม
72 ชั่วโมง
จ้ะ
ครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ประมาณนี้หมดแล้ว
โอเคนะฮะ
ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวว่างๆมาเจอกันใหม่
ครับผมนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการไลฟ์ในวันนี้นอกสถานที่จูนิดนึงเสียงดังนิดนึงขอไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะเพราะว่าเรามานอกสถานที่เนาะนะแล้วก็ขอบคุณพี่ปื้มด้วยที่นั่งรถมา
ขอบคุณครับ
วันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
แล้วก็ขอบคุณ
เพื่อพี่ออกมาผมขี่มาเลย
คุณปวลิตด้วยสรุปคุณจะเอาชื่ออะไรฮะ
เรียกอะไรก็ได้
เปิดตัวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใคร
เดี๋ยวมากวนบ่อย
ที่เห็นหน้าแล้วมีข้อมูลอะไรผิดพลาดลุมกระทืบก็ได้เลย ครับผมไปแล้วลาแล้วนะ
ๆครับ ได้ครับก็
โอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ